ยืนเป็นเพื่อนลูกเพราะลูกรู้ว่าบอกลูกว่า วันนี้5 โมงเย็นฝากทนายไปบอกว่าให้พี่รู้ว่าแม่ยืนตรงนี้ เผื่อลูกเราจะได้มองฟ้าหรือมองอะไรก็จะได้เห็นเราจะได้รู้ว่า แม่อยู่สู้เคียงข้างเขามีพ่อแม่พี่น้องเยอะมากที่มาให้กำลังใจลูกลูกรู้ลูกก็คงสบายใจดีใจอ่ะ ลูกรู้ต้องดีใจมากอะไรเงี้ยแล้วที่แกก็จะต้องนั่งยิ้มตามสไตล์เอียงหัวเล็กน้อยยิ้ม
กำลังใจมาเยอะเลยค่ะ จากที่เราคิดว่าเราจะอยู่กันแค่ 4-5 คน แต่ก็ยังมีพี่ๆน้องๆ ที่แบบไม่ทอดทิ้งเราแล้วออกมายืนร่วมกัน มันก็มีคนด่าว่าเราเลี้ยงลูกเราแบบไหน แต่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าสังคมของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน คนระดับหนึ่งเขาจะถามว่าวันนี้เราจะกินอะไร แต่ถ้าระดับเราต้องถามว่าวันนี้เราจะเอาอะไรกิน เขาก็ขอแม่ แม่ปล่อยลูกไป ลูกขอให้ลูกได้ทำ คือเรารู้เลยว่าห้ามไม่ได้ความคิดเขาอุดมการณ์เขา ทุกครั้งที่เขาจะขึ้นม็อบ เขาจะพูดว่า ลาแม่แล้ว แต่ในขณะที่ลูกพูดนั่นแม่ไม่รู้ว่าเขาลาแม่แบบไหน
ทุกคนที่ถูกขังอยู่ในนี้ลูกๆของแม่ๆทั้งหลายก็คือโดน112นะครับดังนั้นการมายืน ในวันนี้เพื่อสนับสนุนแม่ๆก็คือเพื่อสนับสนุนความคิดที่ว่าเราควรยกเลิก112
ในแง่หนึ่งเราก็มีความละอายความคิดว่าคนรุ่นพี่เนี่ยก็เป็นตัวปัญหาส่วนหนึ่งที่เราละเลย เราไม่เคยออกมาเรียกร้องต่อสู้ไม่เคยเสียสละตัวเองมากขนาดนี้แล้วเราก็อยู่กับความ ผิดพลาดบิดเบือนของสังคมดังนั้นเราก็คิดว่าอะไรที่เราพอที่จะ เป็นส่วนร่วมได้เราก็พยายามออกมาในส่วนหนึ่งในการต่อสู้ของเขาอะค่ะก็มันเหี้ยมโหดมากๆแล้วมันเกินเลยไปมากเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนก็รู้ข่าวว่าน้องๆยังไม่ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดด้วยซ้ำแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดศาลไม่ได้ทำหน้าที่พิทักษ์ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมอย่างที่พวกเราอาจจะเคยรู้สึกมาตลอดว่าถ้ากระบวนการอื่นๆในสังคมมันมีอยู่อย่างน้อยเรายังมีความหวังในกระบวนการยุติธรรมว่าต้องรักษาไว้ซึ่งกฎ กติกาที่มันต้องเป็นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยเราก็
เราอยากช่วย raise awareness อะค่ะ คืออยากให้แบบเรื่องนี้ไม่ถูกลืมอะไม่อยากให้ทุกคนลืมว่ามีคนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำแบบ ที่ยังต้องอดทนอยู่กับความอยุติธรรมอยู่
มันเป็นเรื่องของ หลักพื้นฐานน่ะที่เป็นหลักของความเป็นจริง ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งตีความด้วยซ้ำว่ามันผิดพระธรรมวินัยของอาตมาไหมด้วยซ้ำมันเป็นสิ่งที่สามัญสำนึกของคนทั่วไปอ่ะต่อให้คุณจะเป็นฆราวาสคุณจะเป็นพระสงฆ์หรือคุณจะเป็น ใครก็ตามคุณก็ต้องออกมา
อยากให้มีแค่ลูกเราเป็นเคสสุดท้าย มัน สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ดีกับใครเลย